โอเคครับ ก็ มาพบกับผม อาจารย์ยอดแก้ว แก้วมหิงสานะครับ ก็จะมาต่อกันนะในเรื่องของการประกันคุณภาพนะครับ บทที่5นะก็จะเป็นข้อสอบนะครับ อยู่ในหนังสือหน้า 466 นะฮะก็จะเป็นในเรื่องของข้อที่ 25 จนถึงข้อที่ 28 นะครับ มาดูข้อที่ 25 นะครับ จะเป็นการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมนะของโรงเรียน H นะครับ นะก็อันดับแรกเนี่ยเราก็จะดูก่อนนะว่าโรงเรียน H เนี่ยนะฮะมี จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคนะฮะในด้านการวัดประเมินผลนะฮะมีรายละเอียดอะไรบ้าง นะครับ จุดแข็งนะฮะก็มี 1 ครูใช้วิธีการประเมินตามสภาพจริง 2 คือมีการประเมินนักเรียนเป็นรายบุคคลอย่างสม่ำเสมอ 3 ครูมีการสรุปผลการประเมินอย่างต่อเนื่อง 4นะครับมีเครื่องมือวัดนะฮะ มีการพัฒนาเครื่องมือวัดอย่างต่อเนื่อง5ครับมีการจัดประชุมนะฮะเพื่อประเมินการวัดผลนักเรียนทุกภาคเรียน นี่คือจุดแข็งของเรื่องการวัดประเมินผลของโรงเรียน H นะครับ ทีนี้จุดอ่อนนะฮะสิ่งที่มันเป็นผลเสียเนาะ มีด้วยกันอยู่7ข้อนะครับข้อที่1คือครูเนี่ยมีประสบการณ์ค่อนข้างน้อย นะในการวัดผลนะครับก็เลยประเมินแบบไม่ค่อยรัดกุมเท่าไหร่นะครับ2ก็คือเครื่องมือวัดเนี่ยนะยังไม่หลากหลายเท่าที่ควรนะครับ ก็ยังอาจจะเป็นแบบข้อสอบแบบเดิมๆอยู่นะครับ3ฮะขาดการวิเคราะห์ข้อสอบฮะตรงนี้สำคัญนะ ข้อสอบเนี่ยนะฮะไม่ว่าวิชาไหนก็แล้วแต่นะฮะจะสอบกลางภาคปลายภาคหรือสอบเก็บคะแนนเนี่ยมันควรจะต้องมีการวิเคราะห์คุณภาพของข้อสอบ นะครับโดยเอาผลที่นักเรียนไปทำข้อสอบนั่นแหละ มาวิเคราะห์นะฮะแล้วก็มาดูว่า ข้อสอบข้อไหนดีข้อสอบข้อไหนไม่ดีนะฮะจะได้ ใช้ในการสอบครั้งต่อไปนะครับ4ครับขาดการนำผลการประเมินเนี่ยนะฮะไปจัดการเรียนรู้นะครับ ก็คือพอสรุปผลการเรียนแล้วเนี่ยก็จบกันนะไม่มีการนำเอาไปพัฒนารูปแบบการสอนนะครับ6ฮะขาดระบบข้อมูลฮะอันนี้สำคัญมากเลยฮะด้านวัดผล นะครับแล้วก็7ฮะเรื่องของเทียบโอนฮะยังไม่ชัดเจนนะครับหลักเกณฑ์ยังไม่ชัดเจน เวลาจะโอนไปเรียนที่โรงเรียนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นจุดอ่อนเนี่ยมีด้วยกันอยู่7ข้อทีนี้โอกาสมีอะไรบ้างนะครับโอกาสนะหรือว่าสิ่งที่มันนะเป็นปัจจัยภายนอกที่เอื้อต่อโรงเรียนนะฮะ ก็คือมีสมาพันธ์นะฮะการศึกษาเอกชนนะครับ มีสำนักพิมพ์นะฮะ ผลิตข้อสอบเพื่อให้โรงเรียนเลือกใช้นี่คือสิ่งที่เอื้อต่อนะโรงเรียนนะครับในเรื่องของการวัดผล ทีนี้อุปสรรคที่พบเนี่ยนะครับก็คือแต่ละโรงเรียนเนี่ย เกณฑ์มันไม่เหมือนกันนะครับการเทียบโอนผลการเรียนก็เลยทำให้เกิดความยากเกิดขึ้นนะครับมาตรฐานแต่โรงเรียนไม่เหมือนกัน นะครับเหมือนกับว่าเวลาเราแบบย้ายเด็กนักเรียนเนี่ยนะฮะจากม.1 โรงเรียน A เนี่ยไปเป็นขึ้นม.2 โรงเรียน B เนี่ยมันยังย้ายไม่ได้ นะครับเพราะว่าเขามองว่ามาตรฐานการเรียนของแต่โรงเรียนเนี่ยแตกต่างนะครับ ทีนี้เราก็มาดูครับกลยุทธ์นะครับของโรงเรียน H เนี่ยมีด้วยกันอยู่4ข้อ ข้อที่1ฮะเป็นกลยุทธ์สร้างความร่วมมือ นะครับเน้นตรงนี้ฮะความร่วมมือในการพัฒนา ด้านวัดผลนะครับด้านการเทียบโอน นะต่อมาสร้างความร่วมมือทางวิชาการฮะระหว่างสมาพันธ์นะครับการศึกษาหรือสำนักพิมพ์ นะแล้วก็ผู้บริหารให้ความสำคัญในการนิเทศติดตามเรื่องวัดผลด้วย นี่คือกลยุทธ์ที่1นะฮะ ต่อมากลยุทธ์ที่2ครับเป็นกลยุทธ์ที่สร้างนะในเรื่องของระเบียบการเทียบโอนผลการเรียน นะระหว่างโรงเรียนให้มีมาตรฐานเดียวกันนะครับ ต่อมากลยุทธ์ที่3ฮะเป็นการสร้างระบบ สารสนเทศนะคะก็คือเป็น ข้อเป็นเหมือนกับว่าเป็นโปรแกรมเป็น Big Data ที่เก็บข้อมูล ทางด้านการวัดผลเนี่ยของนักเรียนทั้งหมด นะครับทั้งโรงเรียนเลยนะครับทุกคนทั้งโรงเรียน ข้อที่4ครับเป็นการนิเทศติดตามนะฮะกลยุทธ์นี้ก็คือ ใช้การนิเทศติดตามฮะให้คำแนะนำนะอย่างสม่ำเสมอนะครับ นะแล้วก็มีการสร้างความร่วมมือนะฮะในการ สร้างหลักเทียบโอนผลการเรียนด้วยนะครับ อันนี้คือกลยุทธ์นะครับเพราะเนี่ยเราจะเห็นภาพแล้วว่า โรงเรียนเนี่ยนะจุดอ่อนหรือว่าโอกาสอุปสรรคเนี่ยมันคือการโอนผลการเรียนไม่ได้ นะครับมันโอนผลการเรียนไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นฮะจากสถานการณ์นะฮะข้างต้นนะฮะควรกำหนดกลยุทธ์ใด เป็นกลยุทธ์ SO นะครับก็คำตอบคือข้อที่1ฮะเป็นกลยุทธ์ข้อที่1นะครับ ก็คือเป็นการเอาจุดแข็งมาแล้วก็บวกกับโอกาส นะครับเนาะมีการสร้างความร่วมมือนะครับนะระหว่างสมาพันธ์หรือว่าสำนักพิมพ์นะฮะแล้วก็ให้ผู้บริหารมานิเทศติดตามนะครับ ต่อมากลยุทธ์ที่2ใช่ไหมฮะข้อ26ถามว่า จากสถานการณ์ข้างต้นเนี่ยนะครับ โรงเรียนควรกำหนดกลยุทธ์ ST อย่างไรนะครับ ST ก็คือ S คือแข็ง T คืออะไรฮะ อุปสรรคนะครับ เพราะฉะนั้นต้องออกกลยุทธ์แบบป้องกัน ใช่ไหมป้องกันอะไรป้องกันเนี่ยนะอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นภายหน้า นะเพราะเนี่ยนะก็คือใช้ข้อที่2นะครับ โอเคเราย้อนไปดูนะข้อที่2คืออะไรเนี่ยฮะ อุปสรรคก็คือไอโอนผลการเรียนไม่ได้ถูกไหม ก็ต้องออกระเบียบมาครับให้มันชัดเจนนะถึงจะ โอนผลการเรียนได้ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ ต่อมาข้อที่27ครับ สถานการณ์ของโรงเรียนนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าเราจะไปกำหนดนะครับเป็น กลยุทธ์นะฮะแบบ WO นะครับ ควรใช้ข้อไหนนะฮะ W ก็คือจุดอ่อนนะครับจุดอ่อน นะครับ O คือโอกาสนะฮะโอกาสนะครับที่มันเอื้อ ต่อโรงเรียนนะครับ คำตอบก็คือข้อที่3นะครับนะฮะ ลองย้อนไปดูซิข้อ3นะฮะ กลยุทธ์สร้างหนึ่งระบบสารสนเทศเพราะนี้มันยังไม่มีใช่ไหม หลักๆเลยเนาะอาจจะมีตัวนี้เพิ่มมาคือ สร้างความร่วมมือเนาะ นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการเทียบโอนผลการเรียนนะฮะก็มีด้วยกัน3อย่าง นะ W อะไรนะ WO นะครับ A W T เนาะ W O ถูกแหละ สุดท้ายนะครับเป็นกลยุทธ์นะ WT นะฮะของโรงเรียน H นะครับควรใช้ข้อใด คำตอบก็คือข้อที่ 4 นะครับ W H T เนาะ W T W คือจุดอ่อน weakness นะฮะ T คืออุปสรรคนะฮะมีทั้งจุดอ่อนและอุปสรรค อันนี้อยู่ใน ไหนนะ สุนัขจนตอกใช่ไหมฮะ นะครับเป็นกราฟก็จะเป็นอย่างนี้เลย ครับนะฮะกราฟก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นใช้กลยุทธ์ WT นะครับ อ่ะจบนะฮะของ เรื่องของวางกลยุทธ์นะครับนะอ่ะทีนี้มาต่อตรงนี้ฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็นการคำนวณนะครับคืออย่างนี้ฮะ คือ ข้อสอบเนี่ยนะจะให้เราพิจารณานะฮะจากข้อที่ 29 ถึงข้อที่ 30 นะโดยมีตารางคะแนน O-NET มาให้ นะถามว่าอาจารย์ตรงนี้มันเป็นข้อสอบเรื่องอะไรเรื่องวัดผลหรือเรื่องประกันคุณภาพ คือถ้ามันเป็นตาราง O-NET เนี่ยนะฮะมันจะใช้ในการประกันคุณภาพ คือพูดง่ายๆว่านักศึกษาต้องบอกได้ว่าถ้ามีโรงเรียนมาให้3โรงเรียน นะครับโรงเรียน A โรงเรียน B โรงเรียน C แล้วมีคะแนน O-NET ของแต่ละโรงเรียนมาเนี่ย เราจะรู้ได้อย่างไรว่าโรงเรียนไหนเนี่ยแย่ที่สุดต้องได้รับการพัฒนาคุณภาพอย่างเร่งด่วน โรงเรียนไหนเนี่ยนะคะแนนดีที่สุด นะไม่ต้องพัฒนาอย่างเร่งด่วนนะอาจจะพัฒนาตอน ลำดับสุดท้ายเลยก็ได้เพราะว่าเขาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากอยู่แล้ว นะโรงเรียนไหนควรที่จะพัฒนานะฮะในระดับกลาง นะเนี่ยเราก็จะดูจากคะแนน O-NET ถามว่าทำไมเขาต้องคะแนน O-NET มาออกเพราะว่า O-NET เนี่ยนะฮะเป็นผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาตินะฮะก็เป็นตัวที่ใช้เป็นตัวชี้วัดนะคุณภาพของโรงเรียน นึกออกไหมฮะเพราะเนี่ยมันก็เลยอยู่ในเรื่องของการประกันคุณภาพการศึกษา นะฮะที่เราย้อนไปตั้งแต่ต้นแล้วฮะว่าคุณภาพการประกันคุณภาพการศึกษาเนี่ย ทำเพื่ออะไร คำตอบคือทำเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองพี่น้องประชาชน ว่าเวลาส่งลูกไปโรงเรียนนั้นๆแล้วเนี่ย จะได้คุณภาพนะโรงเรียนจะมีคุณภาพ นะฮะเพราะเนี่ยเขาก็เลยเอาโอเน็ตมาเป็นตัวตั้ง นะอันนี้เป็นข้อสอบนะที่ออกข้อสอบจริงมานะครับเขามีตารางคะแนนโอเน็ตมาให้ นะเราก็ถามไม่ง่ายเลยว่า รวมถามก่อนก็ได้ จากสถานการณ์ข้างต้นเนี่ยโรงเรียนใดเนี่ยนะฮะ หรือโรงเรียนไหนเนี่ยนะฮะ ต้องพัฒนาปรับปรุงอย่างเร่งด่วนที่สุด นะมีโรงเรียนมาให้3โรงเรียนนะฮะ1โรงเรียน A 2โรงเรียน B 3โรงเรียน C 4 A กับ B คืออาจจะแย่พอๆกัน นะหรือว่าทั้ง3โรงเรียนแย่หมดเลย A B C น้องศึกษาจำเข้าใจตรงนี้เนาะคำถามเนาะเป้าหมายคืออะไรฮะ คำถามถามว่าอะไรฮะจุดประสงค์ของคำถามข้อนี้ คือควรปรับปรุงมากที่สุดใช่ไหมก็ต้องหาโรงเรียนที่ทำไมฮะ มันแย่ที่สุด แล้วดูได้ยังไงแย่ที่สุดก็ต้องดูว่าคะแนนมันต่ำสุดอะ แค่นั้นเอง โอเคไหมฮะ เพราะเราก็ต้องมาดูตารางให้เป็นนะครับว่าเราจะดูอะไรบ้างถึงจะบอกได้ว่าโรงเรียนนั้นน่ะแย่สุด นะในตารางเนี่ยนะครับเริ่มจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ฮะคืออะไรคือรายวิชาที่สอบโอเน็ตฮะ ก็แน่นอนภาษาไทยคณิตศาสตร์อังกฤษวิทยาศาสตร์แล้วก็สุขศึกษาพละศึกษา คืออันนี้แล้วแต่เขาจะให้มานะครับมีทั้งหมดกี่วิชาเอ่ย วิชาที่1วิชาที่2 3 4 5มี5วิชา นะทีนี้ต่อมาเขาให้คะแนนเต็มฮะ100คะแนนหมดเลย โอเน็ตถูกไหม ต่อมาฮะมีโรงเรียนนะฮะที่เป็นสถานการณ์เป็นตุ๊กตาขึ้นมาเนี่ย3ตัวครับ โรงเรียน A โรงเรียน B แล้วก็โรงเรียนอะไรอีกโรงฮะโรงเรียน C เนี่ยนะฮะสิ่งที่เราจะต้องดูว่าโรงเรียนไหนควรได้รับการพัฒนาอย่างเร่งด่วน นะมันมีมาให้3โรงเรียนนะครับ ทีนี้เนี่ยนะฮะช่องตัวเลขเนี่ยคะแนนเขามีคะแนนมาให้2ช่อง ช่องแรกคือคะแนนโอเน็ตนะครับหรือเราเรียกกันว่าคะแนนดิบ นะคือของโรงเรียนนั้นเลยนะเต็ม100เนี่ยได้เท่าไหร่ กับอีกอันหนึ่งเราเรียกคะแนนมาตรฐานฮะ T score นะหรืออาจจะไปเจออีกอันหนึ่งก็ได้ C score เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปนะครับ ถามว่าทำไมต้องมีคะแนนมาตรฐานนะฮะคืออย่างนี้ฮะ คะแนน O-NET เนี่ยนะครับมันยังไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ เพราะว่าวิชาที่สอบเนี่ยมันมีค่าน้ำหนักหน่วยกิตที่ต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นนะฮะเด็กได้นะคะแนนวิชาสุขศึกษาพละศึกษานะฮะสมมุตินะ เด็กชาย A เนี่ยนะได้สุขศึกษาพละศึกษา80คะแนนฮะ แต่นะฮะถ้าเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะได้อยู่60คะแนน นะ60คะแนน คำถามคือเด็กคนนี้เก่งวิชา พละศึกษาสุขศึกษามากกว่าคณิตศาสตร์ไหมฮะ คณิตได้เท่าไหร่ครับ80นี่คะแนนดิบนะ ศึกษาบวกพละได้80เนาะ เอาใหม่เดี๋ยวงง พละอะไรพละได้80นะฮะคณิตได้60คำถามคือเด็กเก่งคณิตพละที่ได้80มากกว่าสุขศึกษาเด็กเก่งพละได้80คะแนน นะเด็กเนี่ยเก่งวิชาพละมากกว่าคณิตศาสตร์หรือไม่ คำตอบคือยังไม่ทราบฮะเพราะอะไรเพราะพละศึกษาเนี่ยมันเรียน1หน่วยกิตนะ ต่อ1ภาคเรียนถูกไหม แบ่งเป็นสุขศึกษา1คาบ 0.5 แบ่งเป็นพละศึกษาอีก1คาบ 0.5 ถูกปะ แต่ถ้าคณิตศาสตร์เนี่ยนะฮะโอ้โหเรียนมากกว่า1หน่วยกิตแน่นอน นะครับดูจากไหนก็ดูจากคาบเรียนที่เรียนในแต่ละสัปดาห์ ใช่ไหมมันเรียนมากกว่า1คาบถูกไหมฮะคณิตศาสตร์อะ เรียนทุกวันเลยซะด้วยซ้ำก็5คาบแล้ว นะบางวันเรียน2คาบติดก็มี ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ตั้งต้นมันไม่เท่ากันแล้วเนี่ยเราจะมาเปรียบเทียบกันได้ไหมครับ ไม่ได้ ป่ะน้ำหนักหน่วยกิตมันเวลาเรียนมันไม่เท่ากันแล้วอะจะเอามาเปรียบเทียบกันได้ไหมไม่ได้มันต้องปรับให้คะแนนอะมันเท่ากันก่อน นะทีเนี้ยมันก็มีนะสูตรทางคณิตศาสตร์ฮะ ปรับไอ้คะแนนดิบอันเนี้ยฮะ คะแนนโอเน็ตอันเนี้ยเป็นคะแนน C score ครับ C เนี่ยก็คือตัว Z เนี่ยนะฮะ C score ปรับขึ้นมาให้อยู่บนฐานเดียวกันหมดนะให้คะแนนมันน้ำหนักค่ามันเท่ากันหมดแล้วทีเนี้ยถึงจะเปรียบเทียบได้ นะฮะ พอปรับมาเป็นคะแนน C score ปุ๊บเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นคือมันมีค่าติดลบ ค่าติดลบคือมันดูยากฮะมันมีแบบค่าบวกกับค่าลบ นะเช่นลบ 5.02 อย่างเงี้ยฮะ กับอีกอันหนึ่งคะแนนสมมติ 7.89 มันดูงงๆนะฮะ เพราะมันมีค่าติดลบนะฮะเขาก็เลยเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนคะแนนอีกนะใช้สูตรทางคณิตศาสตร์อีก จาก C score มาเป็น T score ฮะ นะฮะกลายร่างครับ อัปเกรดเลเวลตัวเองฮะตอนแรกคะแนนดิบเปลี่ยนมาเป็น C score ใช่ไหม C score ดันมีข้อนะบกพร่องก็คือมันมีติดลบก็เลยเปลี่ยนมาเป็นคะแนน T score ตัว T เลยครับ พอเป็นคะแนน T score ปุ๊บเนี่ยไม่มีค่าติดลบแล้วดูง่ายขึ้น โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดข้อสอบเนี่ยนะฮะเราไปเจอถ้าเป็นคะแนน C นะอะไรที่ติดลบมันก็ไม่ดีอยู่แล้ว เนาะอะไรที่ติดเป็นบวกดีกว่า ก็ดูแบบนี้ฮะ ยิ่งตัวเลขมากก็ยิ่งคะแนนสูงกว่า นะแต่ถ้าเกิดไปเจอ T score ก็ง่ายง่ายขึ้นเพราะว่าไม่ต้องมีค่าติดลบก็ไม่ต้องไปดูค่าติดลบนะครับโอเคเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะในการ ดู นะฮะ คะแนนต่างๆเหล่านี้เนี่ยว่าโรงเรียนไหนดีโรงเรียนไหนไม่ดีเนี่ย นะเราก็จะดูว่าโรงเรียนนั้นนะฮะมีค่า สูงสุดเท่าไหร่นะครับให้เราดูช่อง T score โอเคไหมครับ ให้เราดูช่องนี้ T score ของทุกโรงเรียนเลยนะครับ ถามว่าอาจารย์มันต่างกับคะแนนดิบไม่ต่างกันสิ นักศึกษาลองดูนะตัวอย่างโรงเรียน A นะ โรงเรียน A เนี่ยนักศึกษาจะเห็นนะครับอย่างวิชาแรกวิชาภาษาไทยเนี่ย ได้ 84.75 เห็นไหมเอ่ย 84.75 เห็นไหม วิชาคณิตเท่าไหร่ฮะ 75.00 วิชาภาษาอังกฤษนะ 40 นะ.54 วิทยาศาสตร์ 55.85 สุขศึกษาและพละศึกษา 65.13 ถ้าถามว่าในโรงเรียน A เนี่ยวิชาไหนเนี่ยที่เด็กเรียนแล้วได้ คะแนนมากที่สุดก็ต้องตอบอะไรฮะภาษาไทยถูกไหม84 นี่เป็นเบอร์หนึ่งเลย มาถ้าเรียงลำดับนะ ต่อมาก็จะเป็นคณิตศาสตร์เบอร์2 75ต่อมาวิทย์เบอร์3นะ55ผิดฮะสุขศึกษาเนาะ65แล้วก็เป็นวิทย์เบอร์4แล้วก็สุดท้ายก็คืออังกฤษ 40.53 เพราะถ้าเกิดนักศึกษาไปดูช่องโอเน็ตเนี่ยตอบผิดแน่นอน ต้องมาดูช่องอะไรฮะ T-score เขาก็ปรับแต่คะแนนจากคะแนนดิบให้เป็นคะแนนมาตรฐานนะครับโรงเรียน A ฮะ คะแนนมาตรฐานใช่ไหมวิชาไหนสูงสุดฮะ วิชาคณิตศาสตร์ถูกไหมตรงนี้เป็นเบอร์1ใช่ไหมฮะ79ต่อมาลองลงมาคือสุขศึกษาเนาะเบอร์2ต่อมาจะเป็นภาษาไทยฮะ67ต่อมาอังกฤษนะ4 61และสุดท้ายก็คือเบอร์5 42นะฮะเพราะเนี่ยนักศึกษาจะ เห็นแล้วว่านะถ้าดูช่องผิดชีวิตเปลี่ยน นะครับทีนี้เนี่ยประเด็นต่อไปก็คือว่าเราต้องหาวิชาที่มันสอบตก คือต่ำกว่า 50% หรือ50คะแนน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราดูและโรงเรียน A วิชาอะไรสอบตกฮะวิทยาศาสตร์ถูกไหมครับ ก็จดเอาไว้ว่าตก1วิชา ตก1เขียนข้างล่างเลย อ่ะต่อมาฮะดูของโรงเรียน B บ้างฮะตกกี่วิชาครับ ตกอะไรฮะคณิตศาสตร์ใช่ไหม44ช่องนี้เนาะ ก็ตก1วิชานะครับ ทีนี้ถ้าเป็นโรงเรียน C ล่ะ ตก2ตัวฮะตัวแรกคือภาษาไทยได้48ตัวที่2ก็48นะครับตกอยู่2ตัวฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้คำตอบนะฮะของ คำถามข้อแรกแล้วว่าโรงเรียนใดหรือโรงเรียนไหนเนี่ยควรปรับปรุงเร่งด่วนที่สุดคำตอบก็คือโรงเรียน C เพราะอะไรฮะเพราะตก2ตัวครับตก2วิชาครับ นะวิชาอะไรบ้างก็เป็นวิชาไทย ภาษาไทยได้ 48.22 คณิตนะฮะได้ 48.55 เห็นไหมฮะ ผ่านนะเพราะเนี่ยดูช่องไหนช่อง T-score แล้วดูว่ามันตกไม่ตกนะตกกี่วิชาไม่ตกกี่วิชานะครับ ทีนี้จากสถานการณ์ข้างต้นเนี่ยควรปรับปรุงวิชาอะไรบ้างนะครับที่มันถูกต้องที่สุด นะอย่างเช่น A เนี่ยโรงเรียน A ถูกไหมปรับภาษาไทยได้ไหม ไม่ได้โรงเรียน A ต้องปรับอะไรฮะ วิทยาศาสตร์เนาะ วิทย์เพราะอะไรเพราะได้ 42.25 โรงเรียน A ปรับอังกฤษก็ไม่ต้องไปปรับหรอกฮะอังกฤษเพราะอังกฤษไม่ตก นะครับลองมาดูโรงเรียน C B สิ ปรับอังกฤษกับปรับวิทย์เหรอถูกไหม ไม่ใช่โรงเรียน B ต้องปรับอะไรฮะปรับคณิตศาสตร์ ถูกไหมฮะคณิตเพราะว่าโรงเรียน B ได้คณิตเท่าไหร่ฮะ 44.32 นะครับ สุดท้ายปรับโรงเรียน C ถูกไหม ไทยกับคณิต คำตอบคือข้อ5ฮะไทยกับคณิตอันนี้ถูกแล้ว นะครับเพราะว่าตก2วิชา โอเคนะครับ อ่านนะผ่านนะครับ ต่อมาข้อที่31ฮะแนวคิดการประกันคุณภาพ การศึกษาเนี่ยสอดคล้องกับข้อไหนฮะ1 CM นะ 4M 2 SWOT 3 PDCA 4 Touch นะฮะ5 Postcom แนวคิดสำคัญเลยที่มาเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาเนาะก็มาจากเอ็ดวาร์ดเดมิงใช่ไหมฮะวงจร PDCA นะคำตอบคือข้อ3นะครับ ต่อมาระบบการประกันคุณภาพประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ แน่นอนนะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่4ฮะการประเมินคุณภาพ ใช่ไหมเอ่ย32ไม่อาจจะเฉลยไม่ถูกนะคือเฉลยจะพิมพ์ผิด นะครับ คืออย่างนี้เอาตามที่อาจารย์เฉลยนะ มันประกอบไปด้วยประกันภายในกับประกันภายนอก นะครับประกันภายในกับประกันภายนอก ทีนี้เราใช้คำว่าอะไรใช่ไหมฮะ ก็คือใช้คำว่าการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา นะแล้วก็การประกันคุณภาพภายนอกใช้คำว่าประกันคุณภาพ ภายในกับภายนอก ประกันตอบข้อ1โอเคนะครับ32นะขออนุญาตเฉลยนะ ต่อมา33นะครับ การศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยจัดให้มีระบบการประกันคุณภาพ นะตามหลักเกณฑ์ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นะครับ33คำตอบนะฮะ33เนี่ยตอบข้อ5นะก็คือการประเมินคุณภาพภายในติดตามตรวจสอบและพัฒนาคุณภาพการศึกษามีด้วยกันอยู่3องค์ประกอบ นะฮะของการประกันคุณภาพภายใน1ประเมินนะฮะประเมินดูก่อนก็มีผู้ประเมินไปประเมินนะจากเขตพื้นที่หรือว่าตัวโรงเรียนเองเสร็จแล้วก็มีการติดตามตรวจสอบนะฮะว่ามันจะดีขึ้นไหมแล้วก็มีการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป นะครับ ต่อมา34นะฮะข้อใดคือกระบวนการตรวจสอบการดำเนินการ นะที่เป็นนักประเมินโดยอาชีพ นะครับแน่นอนนะฮะเจอคำนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะก็คือการประกันคุณภาพ ภายนอกนะครับ 35ครับข้อใดคือความแตกต่าง ระหว่างการประกันคุณภาพภายใน นะกับการประกันคุณภาพการศึกษาภายนอกอะไรคือความแตกต่างนะ หลักการวัตถุประสงค์ผู้รับผิดชอบนะครับ 35ตอบข้อ3ฮะผู้รับผิดชอบนะครับถ้าเป็นประกันภายในก็คือ โรงเรียนนะฮะบวกเขตพื้นที่นะฮะอันนี้เราเรียกว่าประกันภายใน นะครับไอตัวหนึ่งประกันภายนอกนะฮะก็คือสมส นะครับเจ้าเดียวเลยฮะสมสสองอันนี้ก็รวมกันเป็นประกันคุณภาพการศึกษานะฮะมีในกับนอก นะครับ ต่อมา36นะฮะความสัมพันธ์นะฮะสัมพันธ์กันตรงไหนฮะ ระหว่างภายในกับภายนอก แน่นอนที่สุดตอบข้อ5นะฮะสัมพันธ์กับตรงที่ SAR นะครับ ประกันภายในนะฮะตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเราได้ SAR ออกมานะฮะ ก็คือรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะส่งอันนี้ไปให้เขตพื้นที่แล้วก็ไปให้สมสนะสมสก็จะนำ SAR เนี่ยไป นะประเมินอีกทีนึง นะแล้วคอยนัดมาตรวจเยี่ยมนะครับ เพราะเนี่ยสิ่งที่มันซ้ำซ้อนกันหรือสัมพันธ์กันก็คือตัว SAR นะครับ ต่อมาข้อ37นะฮะ 37เนี่ยนะฮะเกณฑ์การประเมิน SAR นะฮะตอบข้อ3นะครับ มี3ระดับนะ1คือดี2คือพอใช้3คือปรับปรุงนะครับ ต่อมาข้อ38นะฮะข้อใดเป็นเกณฑ์การประเมิน นะครับ การตรวจเยี่ยมนะฮะก็คือประกันภายนอกนะครับตอบข้ออะไรฮะ38นะฮะตอบข้อ5นะครับจำไว้ฮะมี1ดีเยี่ยม2ดีมาก3ดี4พอใช้5ปรับปรุงนะฮะเกณฑ์เท่ากับ5ระดับนะครับ ข้อ39นะครับจากข้อมูลเนี่ยนะฮะ การตรวจเยี่ยมเนี่ยอยู่ในระดับใดนะครับ มันมี5ระดับใช่ไหมฮะ keyword ที่เราจะดูกันเนี่ยนะฮะคืออย่างนี้ฮะ บอกว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยมีจุดเน้นนะเรื่องการเรียนดีนะครับมีนวัตกรรม นะฮะเนี่ยสถานศึกษาแห่งหนึ่งนะ มีนวัตกรรมใช่ไหม พี่ช่วยน้องผ่าน ระบบนะครูภาษาอังกฤษนะฮะโดยคิดค้นขึ้นมานะฮะ หลังจากเรียนไปแล้วเนี่ยนะฮะระดับสูงขึ้น ขีดตรงนี้ เนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่า มันจะอยู่เกณฑ์ระดับไหนนะครับ ทีนี้เขาบอกต่อไปว่าผู้บริหารให้การสนับสนุนด้านงบประมาณใช่ไหมมีการติดตั้งระบบเทคโนโลยีสารสนเทศนะฮะทีนี้ keyword ที่สำคัญคือ ระดับป .6 เนี่ยนะฮะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปีมีหลักฐานชัดเจน ว่าผลเกิดกับผู้เรียนโดยตรงขีดคำว่า สูงขึ้นต่อเนื่องทุกปีครับเนี่ยคือสิ่งที่บ่งบอกว่า ควรจะอยู่ระดับไหนนะครับแล้วมีหลักฐานแสดงชัดเจนด้วยว่าเกิดขึ้นกับผู้เรียนโดยตรง เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องฮะถ้าดีขึ้นทุกปีแล้วมีหลักฐานแน่นอนก็คือข้อ5เลยครับดีเยี่ยมครับ แต่ถ้าแบบเฮ้ยต่อเนื่องนะแต่ไม่มีหลักฐานเนี่ยมันก็อาจจะยังเชื่อไม่ได้เนาะก็ลดหลั่นกันลงมานะครับ หรือว่าคะแนนอาจจะแบบไม่ได้สูงขึ้นทุกปีบางปีก็ต่ำลงบางปีก็เท่าเดิมบางทีก็สูงขึ้นก็อาจจะอยู่แค่พอใช้นะครับ แล้วก็ข้อที่40นะฮะ40ก็ทำนองเดียวกันนะว่า จะให้ ระดับนะของสถานศึกษาที่เป็น สถานการณ์เนี่ยยังไงนะฮะอยู่ระดับไหนนะครับ จากข้อมูลที่ให้มาประเมินผลการตรวจเยี่ยมควรอยู่ในระดับใด เราก็มาดูกันนะครับโรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะ มีจุดเรื่องของร่วมพัฒนาสังคมนะครับมีนวัตกรรมฮะทำบัญชีนะครับโดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงผ่านระบบ เทคโนโลยีสารสนเทศ นะเราต้องดูผลมันว่ามันเป็นยังไงนะครับ เขาบอกว่าทำไงฮะเริ่มใช้มาตั้งแต่ปีการศึกษา 60 จนถึงปัจจุบัน นะฮะผู้สอนได้มีส่วนร่วม ทีนี้วรรคที่2เนี่ยย่อหน้าที่2เขาบอกว่าการเรียนการสอนในให้กับผู้เรียนเนี่ย เกี่ยวกับวินัยการใช้เงินโดยสอดแทรกในเนื้อหาพร้อมทั้งมีการเข้าไปให้ความรู้ชุมชนนะครับ จัดทำบัญชีครัวเรือนนะฮะ ประเด็นก็คือยังไงฮะ เปิบนะฮะอย่างต่อเนื่อง มีหลักฐานชัดเจนว่าเกิดผลกับผู้เรียนทางอ้อม ที่ทางอ้อมล่ะทางอ้อมจะเป็น ระดับใดฮะ คำตอบคือข้อ5ครับดีเยี่ยม นะครับคือปรากฏหลักฐานชัดเจนว่ามีผลกับผู้เรียน นะฮะ นะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตสรุปไว้ตามนี้นะฮะตาม หนังสือนะครับเรื่องของบทที่5นะการประเมินคุณภาพ การศึกษาครับ